เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในกระสลีคุงกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ อยู่กับผมกันในคลิปนี้ไม่ใช่ว่า อัปเดตอีกแล้วนะท่านผู้ชมนี่ วันนี้นะแบบผมก็อัปเดตค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะแต่วันนี้ผม ขอพักหน่อยนะอัปเดตมาหลายวันแล้วเดี๋ยวตังค์ผมหมดนะเดี๋ยวตังค์ไม่มีซื้อคอมสักทีนะเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ ที่จริงก็อาจจะมีแต่ ก็อัปเดตอะไรไม่เยอะหรอกแค่ปรับระบบอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะ ก็ทำให้เกมมันดีขึ้นนิดหน่อยอ่ะ ก็ไปแค่ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านนะเพราะว่า ถ้าจะให้อัปเดตอีกทีก็รอวันพฤหัสกับวันศุกร์อ่ะเพราะว่า วันจันทร์ถึงวันพุธอ่ะโรงเรียนเขาปล่อยประมาณ 4:30 ไงแล้วกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณ 5 โมง 6 โมงแล้วอ่ะและซึ่งวันพฤหัสกับวันศุกร์เขาปล่อย 3:30 ไงซึ่งถึงบ้านไวกว่า1 ชั่วโมง ก็นะครับและผมก็ไม่ได้นั่งรถเมล์กลับนะผมเดินกลับนะเพราะว่า ผมไม่ค่อยอยากนั่งรถเมล์เท่าไหร่เนาะอีกอย่างนะกูชินแล้วนะเดินกลับอะตอนแรกๆก็ไม่ชินหรอกนะแต่ตอนนี้ชินแล้วเดินกลับบ้านนะประมาณ 4-5 กิโลอะเดินชินแล้ว ก็เลยกลับบ้านช้านิดหน่อยแต่ถ้านั่งรถก็กลับบ้านช้าอยู่ดีนั่นแหละนะเพราะว่ารถแม่งติดไง รถแม่งติดนะ ส่วนพอพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยอาจจะเดินบ้างแล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้างนะเพราะว่ารถมันไม่ค่อยติดช่วงนั้นนะเขาปล่อย 3:30 นะโรงเรียนผมปล่อยโรงเรียนผมเริ่มเรียนประมาณเที่ยงนะโอเคนะ โอเคตอนนี้ก็เวลา 9:56 ผมต้องรีบทำรีบตัดต่อเผลอๆก็ไปตัดต่อที่โรงเรียนต่อด้วย อะไรวะโคตรสุดยอดเลยอะเดี๋ยวผมจะพามาดูอัปเดตว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะแต่ก่อนอื่นนะสิ่งที่เห็นจะๆเลยนะเห็นอะไรไหมไอ้ตรงมุมขวาล่างอะเห็นไหม เนี่ย นี่เลยมีปุ่มชิปล็อกนะท่านผู้ชมสำหรับมือถือนะทำให้มือถือเล่นง่ายขึ้นนี่ แบบฟันอะไรง่ายขึ้นนะ และอย่างต่อมาเลยเป็นอาวุธส่วนของทางด้านอาวุธใหม่นะเป็นอาวุธ ขายในราคา 1,200,000 หรือว่าซื้อ game pass ได้ภายในราคา29 Robux นะ ก็ใครไม่อยากฟาร์มกันแล้วก็มีบ้านรวยอยู่แล้วก็สามารถซื้อ game pass กันได้นะ สนับสนุนผมหน่อยนะนี่นะเป็น game pass ดาบ OSSB นะไม่ก็จะเรียกให้เท่กว่านั้นก็ OSSB นะ OBSS ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปสลับชื่อกันนะ ที่จริงมันอาวุธนี้มันจะมี2ชื่อนะมันจะมี O Triple S กับ O Double S นะ O Double S คืออันนี้แหละ O Double S B หรือเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนชื่อมันกลายเป็น O B Double S นะ ก็จะทำสลับกับไอ้นั่นแหละที่ซื้อ2 ล้าน 2นะเพราะว่า เดี๋ยว game pass มันจะไปอ่านซ้ำกันนะเพราะว่าผมเห็นปัญหามาแล้วมันจะไอเนี้ย มันจะมีของ2อย่างในมันจะมีของติดตัวมาเยอะไงมันจะเป็นบั๊กนะผมเลยต้องไปทำการไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะ ก็อันนี้ก็มี skill เหมือนกันนะ เป็น skill ไฟเดียวกับไอ้นี่เลย skill ไฟเดียวกับ AO สีขาวเลยนะ ก็ O 100,000 กับ O 1,200,000 นะ skill เดียวกันหมดเลยนะ ผมค่อยไปปรับเปลี่ยนอะไรมันนะ โอเคนะจ้ะท่านผู้ชม โอเคนะถ้าถามว่า O นี้มีความสามารถแตกต่างจาก O ปกติอย่างไรนะ O Triple S นะ damage จะเข้าแค่ทีละ500นะสำหรับเวลแรกๆนะแต่อันนี้นะสำหรับเวลแรกๆเข้าทีละ3,500ถือว่าโคตรแรงนะแต่ตีคาเนกิตายเลย แบบตีคาเนกิได้เลยไปเปิดโหมดก็ถ้ามีเลือดเยอะๆแล้วไปตีคาเนกิ แล้วก็ตีเนี่ย ตีอะไรวะอาริมะ2ทีแตกอะพูดง่ายๆตีอาริมะ2ทีแตกนะถ้ามีดาบเนี้ยและเปิดโหมด God ด้วยอะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะพามาดูที่ซื้อนะที่ซื้อก็อยู่ตรงฝั่งกูลเลยนะ นี่นะ อยู่ตรงนี้เลยนะมันจะมี มี OSS มี OSSB ไม่ก็ OBSS นะแล้วก็อันนี้ O Triple S นะ100,000อันนี้ ขายอยู่ที่1,200,000นะ และนี่ก็ มินิสุ่มคาตานะนะเด้อเนี่ย 9,200นะอย่าลืมมาสุ่มกันด้วย เดี๋ยวผมจะพามาสุ่มกันเลยนะก็อัปเดตนี้มีแค่ส่วนพวกอาวุธนี่แหละไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวพามาดูอาวุธกันก่อนนะปึ๊บ อ่ะ อันนี้ อันแรกนะจะเป็น potion คาตานะหรือว่าดาบพิษนั่นเองนะเป็นคาตานะพิษนั่นเองนะ ผมจะบอกอะไรให้นะไอคาตานะไอคาตานะพวกนี้ที่ผมทำขึ้นมามันมี Easter egg เว้ยแต่หาคำอธิบายเอาเองว่ามันคือ Easter egg อะไรนะอย่างอันนี้นะ เป็นดาบพิษใช่ไหมแล้วสีมันแบบชมพูชมพูใช่ไหม ใครที่ดูแอนิเมะบ่อยก็น่าจะรู้นะว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะดาบสีชมพูอย่างนี้แล้วก็เป็นพิษด้วยนะมันคืออะไรเนาะอะไรเนาะ แล้วดาบต่อมานะท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมขอเก็บไอสองอย่างนี้ก่อน ที่จริงมันมี4ดาบนะโอเคเดี๋ยวผมพามาดูดาบที่2ก่อน เนี่ย Rising คาตานะนะดาบนี้ damage แรงสุดนะเข้าที่500นะ ตีอาริมะตี อาริมะประมาณ 6-7 ทีแตกนะ เข้าทีละ520นะ ก็ไม่ติดพิษนะดาบนี้ติดพิษนะเดี๋ยวค่อยไปปรับให้ดาบนี้มันติดพิษแล้วกันนะ ติดพิษอันนี้ดาบนี้ติดพิษทีละ40นะค่อยไปปรับให้มันติดพิษแรงกว่านี้นะเพราะว่ามันชื่อขึ้นชื่อว่าดาบพิษใช่ไหมก็ต้องทำให้มันติดแรงกว่านี้ โอเคนะแล้วนี่ก็เป็น ดาบแบบ520นะแบบ เอ้ยเฮียแม่งเอาชิบหายแล้ว เอา ไอ้เฮียเอ้ย แม่งค้างเข้าต้นไม้ โหอะไรวะเมื่อกี้แม่งเดินค้างเข้าต้นไม้นะเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าจะปรับยังไงดีเนี่ยไอ้ถ้าทำให้ต้นไม้มันไม่บั๊กอ๋อใช่ เดี๋ยวค่อยไปปรับไอ้นี่นะให้ใบไม้มันแบบไอ้เนี่ย แบบ can collide อะไรเงี้ยแบบทำให้มันเดินทะลุได้นะจะได้ไม่ติดบั๊กที่หลังนะ โอเคนะมันจะได้ไม่ติดบั๊กนะโอ้โห แม่งไอคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วคือไปติดตรงนี้แล้วคือ reset ปุ๊บดาบแม่งจะหายเว้ย และคือคนที่มาเล่นอ่ะช่วยอ่านคำอธิบายเกมกันนิดนึงนะไม่ใช่สักแต่ว่าเข้ามาเล่นอย่างเดียวนะอ่านคำอธิบายเกมบ้างนะครับ ใครเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยหัดอ่านคำอธิบายเกมบ้างนะ ไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจอะไรเลยเว้ย โอ้โห ผมไม่ค่อยชอบคนอย่างนี้เลยว่ะแบบ อ่านคำอธิบายเกมไม่เคลียร์ก่อนแล้วค่อยเข้ามาเล่นนะ จะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะ โอเคนะ ก็พามาดูอีก อันนี้เหลืออีก2ดาบใช่ไหมนี่ Fire Katana ความจริงเป็น Lightning Katana นะ เพราะว่า ลืมเปลี่ยนชื่อนะ ตอนนั้นผมรีบทำไง ตอนนั้นถ้าดู stream ผมอยู่ ผมรีบทำไงเลยลืมเปลี่ยนชื่อนะเนี่ย ที่จริงอันนี้เป็น Lightning Katana นะ แบบดาบสายฟ้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มไอ้นี่นะ ค่อยไปเพิ่มเอฟเฟกต์มันนะ ให้เป็นสายฟ้านะ อันนี้ปุ๊บ เหลืออันสุดท้ายแล้วไม่รู้มันจะสุ่มให้ผมหรือเปล่า ไม่ได้นะ ต้องรออีกอันนึง
มันจะให้กูเลยไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยวกูทิ้งอย่างนี้เลยก็ได้นี่หว่า ทิ้งนั่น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 ทิ้งก่อน ปึ๊บ เหลืออันสุดท้ายโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอามาดิ เนี่ยท่านผู้ชมนี่ เป็นดาบไอ้สีเดี๋ยวผมค่อยไปปรับแล้วกันนะ สี อันนี้ผมรีบๆทำเดี๋ยวค่อยไปปรับสีนะ อันนี้เป็น แป๊บนึงนะ ดูสีตรงนี้กันผมปรับยังไง เดี๋ยวค่อยไปปรับตามนะ โอเค อันนี้เป็นดาบรีเวอร์นะ เป็นดาบน้ำนั่นเองนะ เป็นดาบไม่ดาบน้ำนั่นเองนะ ก็เป็น Easter egg นะ 3อย่างรวมกันนะ นี้เป็นดาบพิษ ดาบที่ผมถือคือดาบน้ำ ดาบนี้ ดาบพิษใช่ไหม ชมพูชมพู อันนี้ดาบเหลือง ดาบสายฟ้าใช่ไหม ก็ใครรู้นะ ก็นั่นแหละนะ รู้จักกันดีนะ เรื่องอะไรเนาะ เรื่องอะไรเนาะ มันมาจาก Easter egg Easter egg อะไรเนาะนะ แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งนะ ดาบอะไรวะ ไอ้ Rising Katana Rising Katana ไม่มี Easter egg นะท่านผู้ชม ผมบอกก่อน โอ้ย ชิบหาย แม่ง ได้ที กว่าจะได้ โอ้ แม่ง ดูตังดิ จาก130,000แม่งเหลือ80,000กว่า ชิบหาย อะไรวะ ได้โคตรยากเลยนะดาบเนี้ย เพราะว่าดาบมันแรงไง นะ เดี๋ยวผมจะพา เฮ้ย แม่ง เอา potion เอารีเวอร์มา อันนี้ potion นี้ทิ้งไป เอารีเวอร์นี้มา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่รีเวอร์ อันนี้ดาบสายฟ้านะ ผมพามาดู โมเดลดาบก่อนนะ ผมแนะนำนะ ให้เล่นในคอมนะ แสงมันจะสวยมาก เดี๋ยวผมลองปรับในนี้ก่อน โหปรับในนี้มันเหมือน lightsaber ไงไม่รู้เลยว่ะ นี่นะ อันนี้คือ ดาบน้ำนะ เอ้ยเฮีย เอ้ย เอ้ยอย่าค้างเฮ้ย อันนี้นะเป็นดาบน้ำนะ อ่ะผมจะบอกอะไรให้ ไอ้ดาบพวกเนี้ย damage ต่างกันนะเว้ย damage ที่ดาบไอ้ดาบที่ damage แรงที่สุดคือดาบ Rising Katana เว้ย ส่วนดาบนี้นะ damage ไม่แรงนะแต่ติดพิษนะ ติดพิษทีละ40เดี๋ยวผมค่อยไปปรับให้มันดูแบบโหดขึ้นนะอันนี้ River Katana ดูโมเดลนะ ค่อยไปปรับเปลี่ยนหรือไม่ต้องดีเพราะว่ากูขี้เกียจนะนั่นเองนะ ว่ากูทำแล้วกูขี้เกียจไปดัดแปลงนะลำบากกูไอชิบหาย แล้วก็นี่ ดาบพิษนั่นเองนะนี่โมเดลโคตรสวยดูดิอันนี้ Rising Katana นะนี่ ก็เท่นะ เป็นดาบแบบ บ่งบอกถ้าใครได้ดาบนี้แสดงว่า ท่านผู้ชมแบบ ได้ดาบแอดมินแล้วอันนี้เป็นดาบแอดมินดาบแรกนะนี่ ดาบแอดมินนะเพราะว่าแอดมินชอบสีแดงแล้วก็สีดำไงเลยทำอย่างนี้นะดาบอย่างนี้ นี่นะนี่ แอดมินชอบสีแดงดำนะเท่ดีแล้วก็ Fire Katana ไม่ใช่ Fire Lightning นะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชื่อนะลืมเปลี่ยนไอชิบหาย เนี่ยเป็นดาบ แบบ โคตรโก้อะผมว่าดาบนี้มันดูดีสุดแล้วนะ แล้วก็ดาบนี้ดูดีสุดแล้ว ก็อารมณ์เหมือนกูเล่น Star Wars ไอชิบหายไอเชี่ยถ้ากูทำขนาดนี้กูไปแยกทำอีกเกมนึงเลยดีไหมเนี่ยไอสัตว์ทำอย่างเงี้ย ทำเป็นเกม Max Slayer นะโอ้โหไอชิบหายกูยังทำ skill ไม่เป็นกู map นี้กูยังสร้างไม่เสร็จเลยกูจะไปทำอีก map หนึ่งแหละไอชิบหายหาเรื่องจริงเลยกู โอเคนะอัปเดตก็ไม่มีอะไรมากนะมีปุ่ม Shift Lock มี OSB นะก็มีที่สุ่มคาตานะ ตามพื้นนี่ drop เต็มเลยนะเนี่ยดูสีเอาแล้วกันโคตรสวยนะแล้วก็นี่ OSB นะ damage 3,000 ถ้าไม่เชื่อว่ามันแรงยังไงนะเดี๋ยวผมจะไปตีคาเนกิให้ดูนะแต่ก่อนอื่นเปิดโหมด God ก่อน เปิดโหมด God โหมด God โหมด God เอ้ยไอ้เหี้ยโหมดโกพ่อมึง โหมด God โหมด God ปึ๊บอ่ะโอเคนะโอเคนะท่านผู้ชมเย็นนี้นะผมมี stream นะก็อย่าลืมที่จะมาดู stream ผมกันด้วยนะท่านผู้ชมนี่ โอเคนะนี่ดูคาเนกินะมันจะตายภายใน 3-4 ช็อตด้วยดูนะ อันนี้ช็อตที่1เนี่ยโหดูเลือดดิลดโคตรเยอะช็อตที่2ช็อตที่3ช็อตที่4เอาเฮียช็อตที่4ตีไม่เข้า นี่นะต้องตีประมาณ4ช็อตนะถ้า เลเวลประมาณผมแล้วก็ stat ประมาณผมประมาณ stat ประมาณ900กว่าๆเนี่ย จะตีคาเนกิ4ทีจอดนะโดยไม่ต้องเสียเวลาไปโดดลง map ฆ่าตัวตายนะ เพราะว่าช่างมันนะก็ ใครที่อยากให้เกม save ดาบนะก็ ออกเกมเข้าใหม่ซะ ไม่งั้นมันไม่ save ให้ ความจริงนะผมจะทำระบบแบบ reset ปุ๊บแล้วของ save ให้ไงแต่ มันเกิด bug ไงมันผมเลยไม่ทำแม่งนะ ผมเลยไม่ทำแม่งนะเลยปรับเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ซะเลยนะต้องออกเกมเข้าใหม่เท่านั้นถึงจะ save ให้ โอเคนะสำหรับวันนี้อัปเดตไม่มีอะไรมากนะอุ้ยเฮียเอาค้าง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอัปเดตอะไรมากนะ วันนี้ก็อัปเดตสั้นๆนะ ก็เดี๋ยววันพฤหัสวันศุกร์เดี๋ยวก็มีอัปเดตเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะ ก็สำหรับวันนี้ขอเอาตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่ามาที่ว่าเรายังต้องแพ้ลาสำหรับวันนี้ก็ขอเอาตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ